สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเรานะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปดูองุ่นสายพันธุ์แบล็กโอปอเป็นองุ่นที่บางทีก็มีเม็ดบางทีก็ไม่มีเมล็ดบางครั้งงามก็มีเม็ดดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการทำขั้นตอนในการสลายเมล็ดกันครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดสุ่มนี้ตรงนี้ดูนะครับว่าเอามาดูว่าผ่าดูว่ามันมีเม็ดไหมนะครับอันนี้เราตัด อันนี้นะครับ ปัญหาของแบล็กโอปอก็คือเขาจะชอบมีเมล็ดถ้ามันงามเกินไป นะครับ ถ้ามันงามอ่ะมันจะมีเม็ดนะครับแต่ถ้าใครเดินปุ๋ยเป็นอ่ะมันจะไม่ค่อยมีนะสังเกตไหมครับเวลาที่เราสลายเมล็ดแล้วเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างของตรงที่มันเนื้อข้างในเนี่ยมันกวง เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันจะเป็นเหมือนกับมันกวงออกมาเดี๋ยวผมให้ดูนะ ลักษณะแบบนี้มันจะกวงเห็นไหมครับเหมือนองุ่นไซมัสอ่ะถ้าใครที่ซื้อองุ่นไซมัสทานเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เม็ดข้างในมันจะเริ่มฝ่อไปเห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับเป็นแบบนี้เห็นไหมอันนี้มันเริ่มฝ่อละเดี๋ยววันนี้ผมซ้ำอีกทีนึงก็จะหายไป ส่วนใหญ่มันจะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดโดยประมาณแต่เม็ดมันจะไม่ใหญ่หรอกแต่มันจะเป็นลักษณะคือกวนใจมากกว่าแต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันมีเลยเห็นไหมอย่างเงี้ย มันมีเลยเห็นไหมครับเนี่ยมีเลยเห็นไหมเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ ครับสำหรับองุ่นแปลงนี้จะเป็นสายพันธุ์มารูหรือแบล็กโอปอนะครับแบล็กโอปอเนี่ยมันเป็นองุ่นที่สายพันธุ์ดั้งเดิมที่ปลูกในบ้านเราเนี่ยมานานมากไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีแล้วแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเวลาที่องุ่นเขาติดผลเนี่ย มันจะมีปัญหาคือมันจะมีเม็ด แล้วก็บางทีก็ไม่เม็ดปัญหาหลักใหญ่ที่มันมีเม็ดแล้วไม่เม็ดไม่มีเม็ดเนี่ย หลักๆเลยก็คือถ้ามีเม็ดก็คือองุ่นพันธุ์เนี่ยถ้ามันงามเมื่อไหร่ครับหมายความว่ายอดเนี่ยมันจะอวบอันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะมีเม็ดทันทีเลยคนที่ทำองุ่นแบล็กโอปอจะรู้ดีดังนั้นวิธีแก้ไขในสมัยก่อนหรือเมื่อก่อนเนี่ยที่ทำทำกันมาก็คือ จะใช้ปุ๋ยตัวท้ายนะครับใส่ปุ๋ยเพื่อจะลดไนโตรเจนอันนี้เป็นช้อยที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองครับก็คือการพ่นจิ๊บผ่าดอกนะครับโดยโดยโดยที่ดอกเราเนี่ยโดยเฉลี่ยก็คือบานประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะพ่นจิ๊บแต่ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยมันทันสมัยขึ้นมันมีฮอร์โมนหลายๆตัวที่สามารถทำให้องุ่นมันสลายได้โดยที่ ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็สลายเมล็ดได้ ส่วน ช่อที่เราได้ทำการพ่นสลายเมล็ดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมจะตัดช่อนี้ลูกนี้ไปมาดูนะนะครับเม็ดที่หนึ่งมาดูนะครับ แล้วก็เม็ดที่สองตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะผ่ามาดูนะแล้วผมจะผ่าให้ดูนะครับว่า มันมีเม็ดไหมนะครับ นี่เห็นไหมเม็ดเหลือแค่นี้เองนิดเดียวเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ คือเขาอ่ะเป็นพันธุ์ที่ไม่มีเมล็ดโดยพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเกิดเราให้ปุ๋ยไนโตรเจนเกินอ่ะมันจะมีเม็ดเนี่ยอันนี้ผมทำสำเร็จแล้วเห็นไหมเม็ดจะไม่โตทีนี้ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันก็ดีๆยังไง คือแบ็กโอปอเนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยตัวท้ายเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นตัวการปิดพอปิดเสร็จเนี่ยองุ่นเนี่ยเขาจะ แบ็กโอปอจะไม่ลูกใหญ่ ไซส์ที่ผมทำแบ็กโอปอที่นี่โดยเฉลี่ยก็ประมาณเหรียญห้าหมดโดยพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าเราไปลดไนโตรเจนโดยการปิดปุ๋ยตัวท้ายเนี่ยมันทำให้ลูกองุ่นไม่โตนะครับอันนี้คือเป็นปัญหาเราสังเกตไหมครับองุ่น ในต่างประเทศอย่างเช่นเกาหลีและกันเนี่ยเกาหลีเขาจะเดินปุ๋ยตัวหน้าเลยนะทำให้เร่งให้เขาโตอย่างเดียวเลยแล้วก็ทางดินเนี่ยใส่อินทรีย์วัตถุค่อนข้างมากดังนั้น องุ่นในต่างประเทศเขาถึงลูกใหญ่ส่วนหนึ่งแล้วก็ ถ้าเราใช้ฮอร์โมนสลายเมล็ดหนักเกินไปเนี่ยแล้วฮอร์โมนไม่ถึงมันจะไม่โตแต่พูดถึงแบ็กโอปอเนี่ยโตได้แน่นอนนะครับสำหรับการพ่นนะครับก็มีทั้งหลายแบบแต่ส่วนตัวผมตอนนี้คือดอกเนื่องจากว่าดอกบานไม่เท่ากันสังเกตไหมครับผมพายดูคือเนี้ยเพิ่งจะบานถอดหมวกแล้วก็ทิ้งไประยะหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้จับเม็ดถ้าเม็ดถั่วเขียวเองดังนั้นเนี่ย ผมจะให้ทางคนงานเนี่ยพ่นเนี่ย เลือกเป็นช่อๆไปแต่ตอนนี้โดยภาพรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบานหมดแล้วเดี๋ยวไปดูว่าพ่นยังไงนะครับจุดสำคัญหลักใหญ่ในการพ่นก็คือต้องพ่นให้เปียกให้ชุ่มนะครับถ้าไม่ชุ่มมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่อันนี้ผมพาไปดู อันนี้น้องก็พ่นเนี่ยก็คือจะพ่นไปที่ช่อโดยตรงอ่ะ อ่ะเวลาพ่น จะพาไปดูเวลาการพ่นอ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวดูการพ่นนะอ่ะแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวพาอ่ะเวลาพ่นสังเกตไหมครับ เขาจะพ่นบดอยู่ฝั่งนี้ บดอยู่ฝั่งนี้ อ่ะเดี๋ยวดูเวลาเขาพ่นนะครับเขาจะพ่นเนี่ยจี้ไปที่ช่อเป็นหลักเห็นไหมครับจี้ไปที่ช่อเลย เห็นไหมครับ ผมว่าซูมเข้าไปใกล้นิดนึง เราจะเน้นพ่นคือพ่นให้เปียกชุ่มนะครับจะไม่เน้นพ่นแบบละอองแต่เน้นให้ถูกทุกส่วนแล้วเน้นให้ชุ่มๆนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นพ่นชุ่มเลย รอบนี้คือหวังผลคือให้เม็ดข้างในเนี่ย ตอนที่เขากำลัง มีเป็นเมล็ดเล็กๆเนี่ยจะให้เขาสลายไปเลยนะแต่ว่าเราต้องจับจังหวะให้ดีๆนะครับ หลังจากผมพ่นรอบนี้ไปเสร็จเนี่ยอีกสักน่าไม่น่าจะเกิน สองวันผมต้องมาซ้ำอีกทีหนึ่งรอบนี้ก็คงจะจบละหลังจากนั้นจะเข้าสู่เป็นกระบวนการ ทำลูกลีแล้วก็เปลือกบางนะครับ ส่วนระยะนี้คือเป็นระยะที่ผมได้ทำการพ่น นะครับไปแล้วนะครับเดี๋ยวภาพรวมก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีหลายระยะซึ่งองุ่นเนี่ยมันมีอย่างน้อยๆก็มีสามช่วงหรือสามรุ่นในหนึ่งในหนึ่งรอบในการตัดแต่งกิ่งอยู่แล้วครับ หลังจากที่เราได้ทำการ ดูลักษณะของดอกแล้วนะครับว่าระยะไหนพ่นได้ไม่ได้เนาะทีนี้สารที่ผมจะมาใช้เนี่ยหลักๆก็จะมีจิบเบอรินนะครับแล้วก็มีสเต็ปมีสองตัวนะครับ ตัวจิปเนี่ยผมจะใช้ในอัตราที่ ผมใช้จิปประมาณอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ซีซี นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสเต็ปครับสเต็ปเนี่ยจะเป็นผงของ ของเกาหลีนะครับก็ผมจะใช้อยู่ประมาณน้ำยี่สิบลิตรผมจะใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบกรัมเลยนะครับใส่ให้มันเข้มข้นนิดนึงเพื่อจะไปคุมฮอร์โมนดีๆหน่อยนึงนะก็ทุกอย่างต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับทีนี้อยู่ที่จังหวะในการพ่นละนะครับ ผมพ่นไปแล้วเนี่ยอาการที่เวลาเราพ่นไปแล้วดอกองุ่นเนี่ย แล้วก็จับเม็ดเนี่ยผมจะขออนุญาตพามาให้ดูว่าหลังจากที่เราพ่น ทำการพ่นสลายเมล็ดไปส่วนหนึ่งเนี่ยลักษณะผลเนี่ยจะเป็นลักษณะคือ มันจะผิดรูปทรงหน่อยนะครับ เห็นชัดคือมันจะออกอาการเหลืองๆก่อนเห็นไหมครับลักษณะเขาเนี่ยเขาจะเหลืองๆก่อนลักษณะคือเหลืองๆเหลืองๆนะแต่ยังไม่เขียว นะครับไม่เขียวเหลืองๆหน่อยนึง มันจะผิดกับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ฮอร์โมนสลายเมล็ดเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับก้านมันจะออกใบตองเหลืองนิดนึง มันจะเหลืองๆนะ เขาจะใช้เวลาพักตัวเงี้ยประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยพอเขาพัฒนาโตขึ้นเนี่ยผิวก็จะเขียวขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูถ้าเกิดว่า มันเริ่มเขียวขึ้นมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับแต่เมื่อสักครู่นี้จะเหลืองกว่านี่คืออาการผลข้างเคียงจากที่เราใช้ ฮอร์โมนในการสลายเมล็ดช่วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของผลที่เขียวหน่อยหนึ่งแต่จะเขียวนั้นเนี่ยมันจะไม่เขียวยังไงก็ไม่เขียวเหมือนกับ ธรรมชาติของ มารูหรือแบล็กโอปอนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยผมจะทำการเข้าสู่โหมดของการ ทำให้ลูกรีนะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะใช้จิ๊บค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปก็จะทำเรื่องของระยะเปลือกอ่าเปลือกบางเนาะซึ่งแบล็กโอปอเนี่ยสำคัญนะครับองุ่นจะอร่อยไม่อร่อยส่วนหนึ่งผมจะใช้วิธีพวกนี้เอามาทำเนาะแต่แล้วแต่วิธีใครวิธีมันเนาะทีนี้หลังจากนี้ไปก็ อีกประมาณโดยเฉลี่ยก็ประมาณอีก สักสองวันโดยประมาณนะครับผมจะเข้ามาสู่การพ่น สลัดลูกนะครับคำว่าสลัดลูกก็คือสังเกตผลนะครับจะเยอะมากเห็นไหม ติดแบบนี้เยอะนะครับ เราจะพ่นจิ๊บเพื่อจะไปคัดเม็ดให้มันเหลือน้อยลงนะครับเพื่อลดลดอัตราในการทำงานของเราก็คือเราจะพ่นช่วงนี้ไปนะครับดังนั้น เพื่อนๆที่ มีปัญหาเรื่องสายพันธุ์องุ่นแบล็กโอปอเนี่ยนะครับ เอาวิธีนี้ไปใช้อ่ะได้ผลอยู่นะครับแต่เราต้องเข้าใจฤดูกาลด้วยนะเพราะว่าอยู่ดีๆเราจะไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่า อากาศมีความชื้นสำคัญคนที่เคยยืดช่อดอกแล้วดอกเน่าดอกเสียหายในฤดูฝนเนี่ยจะรู้รู้ดีว่าเราพลาดแต่บางท่านนะไม่รู้นะครับตรงนั้นน่ะให้เพื่อนๆลองไปสังเกตตรงนั้นดูนะครับอัตราจิ๊บผมจะให้ความสำคัญมากๆนะครับแล้วก็จังหวะในการพ่นก็สำคัญเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลัง มีปัญหาหรือเคยเจอปัญหาแบบนี้อยู่ก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะผมรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับหรือท่านที่ทำองุ่นนะครับเอาสาระดีๆแบบนี้หรือได้รับข้อมูลแบบดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไปที่เพจเกษตรชาวเราหรือว่าติดตามรับข้อมูลก่อนใครได้นะครับโดยที่กดไปที่เรื่องของติดตามก็ได้นะครับและอย่าลืมกดหัวใจให้กับผมด้วยนะนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ